ณ ห้องทดลองของรองอาจารย์ใหญ่
ส่วนผสมมันนี้ใส่เข้าไปแล้ว ฉันคิดว่ามันจะต้องออกมาดีแน่นอนเลย โอ้ อันนี้สารเคมีตัวใหม่นี่นะผสมรวมกันไปเลยก็แล้วกัน <laughs> ฉันนี่ช่างเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในเมืองซากุระเลยนะเนี่ย
การทดลองได้เกิดการผิดพลาดขึ้น เกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นที่ห้องแลบของรองอาจารย์ใหญ่ เฮ้ย วันนี้ยังไม่ได้ทำงานมาส่งเลยอะพี่ฝน ทำไงดีอะ
เอาก็ต้องรีบทำมาสิพี่เอก
เดี๋ยวรีบขึ้นมาทำก่อนแล้วกัน วิชาภาษาอังกฤษด้วยแฮะ
วิชาภาษาอังกฤษน่ะเหรอ A ถึง Z อ่ะ พี่ฝนทำเสร็จแล้ว
A ถึง Z อะไรเล่า วันนี้ขอทำอย่างอื่นต่างหาก
เอา ทำอะไรอ่ะ
โอ้โห ยังไม่ได้ทำเหมือนกันเลย
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ พี่เอกได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ
เสียงอะไรงั้นเหรอ
แล้วคุณครูก็ยังไม่มาสอนด้วย
แล้วมันเกิดอะไรอ่ะ
คาบนี้รองอาจารย์ใหญ่สอนเราไม่ใช่หรอ
ก็ใช่อ่ะนะ เขาคงทดลองอะไรอยู่ละมั้ง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเดินไปตามก่อนนะ เผื่อไปทำอะไรแปลกๆขึ้นมาอีกอะ
ได้เลย
รออยู่นี่นะทุกคน อ้าว ตามมาไหมอะพี่ฝน
เอาก็เผื่อจะให้ช่วยอะไรไง
เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว
ว้าไฟไหม้
แย่แล้ว นั่นเกิดอะไรขึ้นน่ะ แสดงว่าที่ระเบิดเมื่อกี้ต้องเป็นที่ห้องแลบแน่นอนเลยพี่ฝน
แล้วรองอาจารย์ใหญ่จะเป็นไรหรือเปล่า
พี่ฝนอยู่ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวพี่เอกขึ้นไปดูเอง
แย่แล้วทำยังไงดี ทุกคน ไฟไหม้
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห อยู่นี่พี่ฝนรออยู่นี่เลย ไม่ต้องตามไปเลยนะ
พี่เอกจะขึ้นไปคนเดียวจริงเหรอ
ฉันว่าให้พี่เอกขึ้นไปคนเดียวง่ายกว่านะ กว่าจะแบกรองอาจารย์ใหญ่ลงมาอีกอะ
โบนายอยู่ตรงนี้กับฉันก็แล้วกันนะ
บูบูบู เดี๋ยวนะ พี่เอกเห็น นั่นไง รองอาจารย์ใหญ่ยังอยู่ในห้องอะพี่ฝน
รีบขึ้นไปช่วยเขาเร็ว
โอ้โห ร้อนร้อนร้อน อะไรกันเนี่ย ทดลองอะไรกันอีกอะ รองอาจารย์ใหญ่ครับ ลอง โอ้โห
ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย
ทำไมทดลองอะไรอย่างนี้แล้วไม่มีใครดูอยู่ด้วยล่ะครับ อันตรายนะเนี่ย
แย่แล้วตอนนี้
โอ้โห งั้นอยู่เฉยๆ เดี๋ยวผมพาออกมาเอง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องลุก ไม่ต้องร้องอะไรแล้วนะครับ โอ้โห ดูดิ โดนทับเข้าไปอีก แล้วนี่ขวดอะไรอะเต็มไปหมดเลยอะ น้ำยาอะไรกันนะ เอามานี่ เดี๋ยวผมจะดึงออกไปเดี๋ยวนี้แล้วครับ รองอาจารย์ใหญ่
ฟื้นขึ้นมาได้แป๊บหนึ่ง
ฟื้นขึ้นมาแป๊บหนึ่งเลยมานี่ เดี๋ยวผมจะรีบพาไปหาคุณหมอ
ระวังให้ดีนะน้ำยาทางเคมีตรงนี้มันอันตรายค่ะ
มันก็อันตรายทุกรอบแล้วครับ มานี่เดี๋ยวพี่ฝน เดี๋ยวพารองอาจารย์ใหญ่ไปหาหมอกันดีกว่า
นี่ตกลงเขาสลบไปแล้วหรือยังอ่ะ
เหมือนจะสลบไปแล้วแต่ตายังเหลือกอยู่เลย มานี่เร็วเข้า ทำไมต้องทดลองอะไรแบบนี้ด้วยนะ ไปบอกอาจารย์ใหญ่ก่อนดีกว่า ว่าข้างหลังไฟไหม้ จะได้ตามดับเพลิงมาดูให้อ่ะ
แล้วนั่นเขาถือขวดอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร ปล่อยเขาถือไปเถอะ อาจารย์ใหญ่ครับ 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 มีอะไรกันอีกเหรอ คือรองอาจารย์ใหญ่ทำการทดลองแล้วห้องแลบระเบิดแล้วก็ไฟไหม้อยู่นะครับ
ผม ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
เจ้านี่นี่จริงๆเลย ไปเลยไปเลย พาไปหาหมอเลย เดี๋ยวฉันจะแจ้งดับเพลิงให้เขามาดับไฟให้นะ งั้นผมขอยืมรถนะครับ
พี่เอกขับได้เหรอพี่ฝนขับให้เอาไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอายัดเข้าไปแล้วเราก็ขับกันเลยดีกว่า
ขวดน้ำยาสองอย่างนี้ฉันผสมออกมาดีมากมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ
ผมว่ารองอาจารย์ใหญ่ควรหยุดทดลองสักพักหนึ่งนะครับ
ไม่ได้หรอกเพราะฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องมาก
ไอ้เรื่องนั้นนะพวกเรารู้ แต่ว่าถ้าอาจารย์ผสมอยู่แบบนี้เดี๋ยวก็มีแต่เรื่องทุกวันหรอก
ไม่มีเรื่องหรอกนะ ฉันสลบก่อนก็แล้วกันขอก
ได้ครับ เฮ้ย พวกเราจะได้ไปทำเรื่องใหม่ๆมั่ง ไม่ใช่มีแต่เรื่องสัตว์ประหลาด มาพี่ฝน ถึงแล้ว คุณหมอครับ ฝากดูรองอาจารย์ใหญ่ให้หน่อยนะครับ
พี่ครับผมทดลองวิทยาศาสตร์สำเร็จแล้วเมื่อกี้แต่ว่ามันเกิดระเบิดผมสรุปก่อนขอก
นายเอาเจ้านั่นน่ะไปไว้ข้างในเลยนะ ฉันเพิ่งจะพักออกมาเมื่อกี้นี่เอง <laughs> ไปพี่ฝน คุณหมอเขาเพิ่งพักเมื่อกี้อะรองอาจารย์ใหญ่อยู่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปดูที่ห้องแลบให้
ขอบใจมากอย่าลืมซื้อข้าวเหนียวส้มตำมาฝากฉันด้วยขอก
อะไรของรองอาจารย์ใหญ่อะพี่ฝน
ดูท่าทางเขาจะหิวนะ
เฮ้ย ไป ขับรถไปคืนผอ.ดีกว่า
คงไม่เป็นไรแล้วหรอมั้งฝากซื้อข้าวเหนียวส้มตำได้อะ
ว่าแต่ว่าขวดน้ำยาหายไปไหนแล้วอะ
อ้าว ใช่เขาเอาไปซ่อนหรือเปล่า
เขาไม่ได้ซ่อนนี่นะ เมื่อกี้ก็อยู่ตลอดจนถึงตอนที่พี่เอกอุ้มไปหาคุณหมออะ
<laughs> หรือว่าจะทำตกอ่ะ
ผมไม่เก็บรถนะครับ เดี๋ยวขอไปดูไฟข้างหลังก่อนนะ นายไปดูสิ ตอนนี้เขามาดับเพลิงให้แล้วนะ น่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ
โอ้เร็วมากเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ อาจารย์ใหญ่นี่สุดยอดไปเลยนะเนี่ย มานี่เร็วพี่ฝน เอ้า เดี๋ยวก่อน
โอ้นั่นไงรถดับเพลิงมาแล้วจริงๆด้วย
โอ้โห เสร็จแล้วเหรอ สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดี
เป็นไงนะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนี่ย
ใช่แล้วไม่พาฉันมาออกตั้งหลายตอน
เดี๋ยวจะพามาออกบ่อยๆนะครับ <laughs> เอาละ ตอนนี้ก็จัดการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับไปเรียนกันต่อดีกว่านะพี่ฝน
เฮ้ยเขายังชั่วหน่อยด้วยว่าจะมีเรื่องมากกว่านี้ซะอีก
เฮ้ย ขยันทดลองทุกวันเลยนะ รองอาจารย์ใหญ่ของเราเนี่ย โอ้โห คาบต่อไปนี่พี่เอกก็ลืมเอาของมาด้วยอะ ทำไงดีอะ
นักเรียนทำความเคารพค่ะ
พี่ฝนมีให้ยืมไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยปุ๊กปิ๊กฉันลืมเอาการบ้านมา
โอ้โห โอ้โห ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เสียงใครตะโกนให้ช่วยอะพี่ฝน
ฮะนั่นเสียงเจ๊ไม่ใช่หรอ
พี่เอกได้ยินเสียงผอ.อะ
จริงเหรอ
มาเร็วเข้า
นี่เธอจะไปไหนกันเนี่ย
ผมจะไปช่วยคนก่อนครับ
แล้วกันบ้านไม่ส่งเหรอ
เดี๋ยวผมกลับมาส่งครับผมผอ.อยู่ไหนน่ะ พี่ฝน
ฮะ
นี่ตัวอะไรกำลังเอ๊ะ
โอ้ยแย่แล้วเดี๋ยวก่อนนั่นปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอไม่ใช่
แล้วอะไรอ่ะ
นี่มันแมงกะพรุนไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
แมงกะพรุนไฟเหรอ
แมงกะพรุนไฟฟ้า
แมงกะพรุนไฟฟ้าเพิ่งเคยเจอสปีชีส์ใหม่เหรอ
นี่ไงเขาช็อตไฟฟ้าใส่ผอ.อยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยพี่ฝนรู้แล้ว
ช่วยด้วยดึงฉันออกไปก่อน
อันนี้ติงนี่นะ
ติงที่ไหนพี่ฝน
ฮะสติงอะสติงฟินอะ
อันนี้เขาคือสติงฟินผอ.ทำใจดีไว้เดี๋ยวผมจะดึงออกมาเดี๋ยวนี้นะครับ ทำยังไงก็ได้รีบเอาออกไปก่อนที่โอ้โหนึกว่าจะโดนช็อตโอ้โหหายปวดหลังไปเลยนะเนี่ย
โอ้ผอ.รอดมาได้ยังไงเนี่ยสติงฟินเขาเป็นแมงกะพรุนสีส้มปล่อยประกายไฟด้วยนะเนี่ย
ใช่เขาปล่อยไฟฟ้าใส่ต้องระวังเดี๋ยวพาผอ.ไปหาหมอก่อนดีกว่า แล้วพี่ฝนได้ยินเสียงใครร้องอีกคนหนึ่งอะ
เจ๊ไง
เจ๊เนี่ยนะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อน โอ้โห
ช่วยดู
รู้สึกว่าเจ๊จะโดนช็อตหนักเลยนะพี่ฝน ทุกคนรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่เอกไปดึงออกมาให้
เร็วเข้า
แล้วเดินยังไงเนี่ยให้โดนช็อตขนาดนั้น
ช่วยคนสวยด้วย
ทำไมเจ๊ตัวแข็งเงี้ยพี่ฝน
โอ้ไฟช็อตเขาตัวแข็งทื่อเลย
ยังไม่เป็นไรใช่ไหมเจ๊ยังไม่ตุยใช่ไหมครับ
ยัง
งั้นเดี๋ยวพาเจ๊ไปหาหมอก่อนดีกว่า แล้วทำไมฉันต้องขึ้นมานั่งข้างบนล่ะเนี่ย
ท่าสวย
ฮะเอาไม่เป็นไรสวยก็สวย ไปให้เจ๊นั่งข้างในนะฉันเป็นผู้ชายฉันต้องเสียสละให้นะ
ฉันไม่ค่อยสบาย
ถึงแล้วผอ.มานี่ครับเดี๋ยวผมพาไปนอนที่เตียงนะ วันนี้วันอะไรกันเนี่ยพี่ฝน นี่3คนเลยนะเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย แล้วสติงฟินเขามาโผล่ในนี้ได้ไงอ่ะ
หรือว่าน้ำกำลังจะท่วมเมืองอีกแล้วหรือเปล่า
ปกติเราไม่มีแมงกะพรุนแบบนั้นอยู่ในเมืองหรอกแมงกะพรุนที่อยู่ข้างบนน่ะ เขาอยู่บนบกได้ยังไงอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าน้ำกำลังจะท่วมเมืองซากุระหรือเปล่าเขาก็เลยขึ้นมา
แต่แมงกะพรุนธรรมดามันขึ้นไม่ได้อยู่แล้วอะ
ก็เขาเป็นสติงฟินไง
ปัญหาคือเขาขึ้นมาได้ยังไงแล้วเขามาจากไหนต่างหาก
หรือว่าจะเป็นหลอดทดลอง ที่อาจารย์ใหญ่หรือรองอาจารย์ใหญ่ทำตกเอาไว้
เฮ้ยนั่นฮานะจัง
ช่วยฉันด้วยช่วยด้วย
ฮานะจังก็โดนอีกคนนึงแล้วพี่ฝน
ช่วยด้วย
บูบูบู
ช่วยด้ว
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย3ตัวแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยฮานะจังก่อนนะ
รีบดึงออกมาเร็วเข้า
มานี่เร็วฮานะจัง
ช่วยด้วย
ทำไมถึงช็อตหนักขนาดนี้เนี่ย
โอ้ พาออกไปซะที
ในที่สุดก็ออกมาได้แล้วไปหาหมอกันดีกว่าเอ้าไมกี้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยฉันจะออกไปซื้อข้าวผัดกินฉันโดนเจ้าตัวนี้ครอบเข้าไป
แย่แล้วทำยังไงดีคนในเมืองโดนสติงฟินกันทั้งนั้นเลยอะ
มาไมกี้เดี๋ยวฉันช่วยนายเองรอแป๊บหนึ่งนะ
ฮึบดึงออกมา
ฮึบไมกี้ อึบโหทำไมตัวหนักขนาดนี้เนี่ย
ฮึบ
อึบ
โอ้โห ออกมาได้หรือยังเนี่ย
ทำไมไมกี้ตัวหนักอะดึงไม่ออกโอ้โหหนวดเขาพันอยู่ที่ขา
โอ้ก็ยังชั่วออกมาได้แล้ว
ช่วยพาฉันไปหาหมอทีฉันไม่ไหวแล้ว คุณสมศรีครับนั่นตัวอะไรอยู่ข้างบนสถานีของเราครับ
ปอมปอมเป็นไงบ้างปอมน่าสงสารปอม
ผมว่าจะห่วงป้อมเยอะเกินไปนะครับเนี่ย ไปเร็วเดี๋ยวฉันจะพานายไปหาคุณหมอตามฉันมานะ ฮานะจังวิ่งไหวใช่ไหม
ยังไหวอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหาหมอเลย นั่นอะไรกันนะ
ปอมปอมจ๋า ฉันผิดเองฉันไม่ดูแลให้ป้อมอยู่ดีมีสุขฉันผิดเองฉันขอโทษ
ปัญหาคือ ทำไมสองคนนั่นถึงไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้วสติงฟินตัวใหญ่นั่นคืออะไรอะพี่ฝน
โอ้ ทำไมตัวใหญ่ปุ๊กปิ๊กนายจัดการหน่อยเร็วเข้า
คือว่าทำไมนายถึงมาอยู่แถวนี้เนี่ยแถมอยู่กันเต็มไปหมดเลย ช่วยตอบฉันมาหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงต้องเข้ามาในเมือง
สติงฟิน
ฮะ
สติงฟิน
อ๋อ
ฟินฟิน
เออได้เดี๋ยวฉันจะบอกให้เขาบอกว่าเขาอยากได้น้ำอ่ะ
สติงฟิน สติงฟิน
เขาบอกขอบคุณมากๆเลยนะตอนแรกหาน้ำไม่ได้เจออะไรมีน้ำก็เลยไปเกาะอาจารย์ใหญ่เกาะอะไรพวกนั้นไปหมดเลยอะ
สติงฟิน
อ๋อเป็นแบบนี้เองงั้นได้น้ำทะเลแล้วก็คงไม่เป็นไรแล้วล่ะเนาะ
โอ้โห เขาบอกให้ฉันกลายร่าง น้ำยาสารเคมีอันเมื่อกี้ทำให้ฉันกลายร่างมีพละกำลังแถมมีหัวสมองที่ใหญ่โตขึ้นไปอีก ฉันคือเลด